หน่วยเท่าไหร่นาง
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กำลังฮอดทางแว่บ้านโพนบางหยาเนาะ สาวไลมาขายเครื่องอยู่ตลาดนัด พอเข้ามาเดึกอีกจักหน่อยนึงก็สิมีทางแว่อีกที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้ ทางบ่งามพ่อแม่พี่น้องทางกรุบกรุบกรักเนาะ ก็จะสั่นสะเทือนแน่เล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สไลด์ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านโพนบางหยาแล้วเนาะ โดยสไลด์ก็ได้ตั้งห้างเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สไลด์ได้ขายเครื่องเสื้อผ้าเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องอาชีพของสาวไล คือขายเสื้อผ้า ก็ขายเกิบเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย สไลด์สิพาเลาะเบิ่งห้านสไลด์เนาะว่าสไลด์ขายอย่างแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย มีเสื้อผ้าเล็กน้อยนำพ่อแม่พี่น้องเลย มีส่งเสื้อพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สาวไร่เคยเป็นแม่ค้าอาชีพสาวไร่ก็คือขายเสื้อผ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ไปตามตลาดนัด หรือว่ามีงานบุญสาวไร่ก็ไปเนาะ ตลาดนัดบ้านโพนบางหญ้าก็เป็นบ้านตลาดนัดน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะตลาดนัด หากแต่คนค้าคนขายก็หลายอยู่พอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ตัวนั้น 8,000 กีบละ โดยเนาะ ตอนนี้ก็อ้ายหลวงเฮากำลังนั่งขายเครื่องอยู่เนาะ โดยสำบายดีอ้าย โดยเนาะ ได้ขายดีอยู่บ่ เรื่อยๆเนาะ โดย ผู้ทางนั้นลูกค้าเขาเอิ้นเจ้าเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวไลก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ตามตลาดนัดบ้านโพนบางหญ้าว่าเพิ่นมีหยังขายแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้านเสื้อผ้าก็มีทั้งหมดอยู่สามห้าน โดยห้านที่ลูกค้าคนที่นิยมที่สุดก็คือห้านของละสาวเนาะ
ประมาณนึงรถโคมขนโคมรถ
ของที่ขายลูกชิ้นห้านนี้ก็คือเพิ่นมาทุกวันจันทร์เนาะ โดย สบายดี พอได้ขายอยู่ติเนาะ
บ่ได้ขาย
โดย ห้านขายดีได้ห้านนี้นะ เพิ่นขายลูกชิ้นก็คือไม้ละ 1,000 กีบ เพิ่นขายบ่แพงเนาะพี่น้องเอ้ย ก็พอซื้อ
เทนมกระทง 5,000 กีบ
โดยกาแฟนมกระทงละ 5,000 กีบเนาะ เดี๋ยวสาวไลสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะฮอบตลาดนัดบ้านโพนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีผักบัวผักหอมของธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อไม้เด้อ ซื้อไม้เด้อ
โดย นี่ก็คือดอกไม้เนาะ โดย ของธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาก็คือหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย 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 โดย
โดย ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะ
โดย
อันนี้คือมันหยังอันนี้นะ
มันต้น
มันต้นเนาะ โดย ถุงในได้เจ้าขายฮะ ถุงละ 5,000 กีบ มันต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักบัว ผักหอม ผักชี อันนี้ผักอีตู่ โดย แต่พังไทยเพิ่นเอิ้นใบแมงลักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่บ้านสาวไลเพิ่นเอิ้นผักอีตู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย เดี๋ยวสาวไลสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆเด้อเนาะ
เอาแล้ว 5,000
มีหมักกอกหมักแตงเนาะพี่น้องเลย มีหมักบวบ
ไปไปเมื่อพ่อ
ธงปลา ปลาลูกปลาเค็ง เพิ่นขายธงเท่าไรสาวไลยังบ่ฮู้เนาะเพื่อนพี่น้องเลย ธงละ20,000 กีบเพิ่นว่าเนาะ
มามาใบใหม่ใหม่
เพิ่นขายยัง
ขอบใจ มาแล้วเขาบ่มีหมู่หลายเจ้ามีหมู่หลายหลาย
อันนี้คือน้ำข้าวปุ้น ขนมจีน บ้านสไลเอิ้นข้าวปุ้น แต่ทางนั่นเพิ่นเอิ้นขนมจีนเนาะเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
ห้ำอยู่ทางนี้เด้
ตลาดนัดบ้านนอกบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ
ลูกชิ้นเจ้าขายไม่นะอะไรนั่นนะ
ไม่2,000เลย
ไม่2,000เนาะโดย
มาซื้อซอยแหน่เด้อ
พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งกันเด้อ
มาให้มาส่งเงินแล้ว เอาไปแล้วยังไม่ได้ให้เงินเจ้าหน่อยจะเอาเอ้ย
แม่นบ่
อืม ขอแน่เงิน10,000หนึ่ง
ทางสาวเฮาก็ขายข้าวสารโดยสำบายดี ขายข้าวสารโลเท่าไรข้าวสาร
9,000
ข้าวในข้าวเจ้าบ่นี่นะ โอ้ข้าวเจ้านี่บ่โล9,000
บ่15ค่ะเจ้า
ข้าวเจ้าโล15โดยเนาะ
เลยอ่ะเลย
ข้าวเหนียวเลยค่ะ
9,000
ข้าวเหนียว9,000
ใจ
โดยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ ตาสาวเฮาก็ขายข้าวสาร
แม่เองก็ลงมาซื้อให้
ขายเป็นโล
ท่าน ซื้อแนวใหม่ 10
เดี๋ยวสไลด์พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะรอบๆอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมีปิ้งปลาอาหารสดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เปลือกเนาะ เปลือกสีอะไรมัน
โดย
ว่า
ทางนี้เพิ่นก็ขายข้าวก่ำบ่นะข้าวก่ำมาดำๆหาเดียว สไลด์พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ
ตะกี้มันถูกลีหรอ
ข้าวก่ำมะกะบก ขายโลได้แล้วข้าวก่ำ
โล14
โล14
แม่น
โดยเนาะ สไลด์ย่างเลาะเบิ่งกันเด้อเนาะ
เอา20,000กัน
โดย
อ่านมันจะเป่าว่างเนาะอ่านมันบ่มา
ซุปเปอร์ ตัวนี้ก็คือห้าน ป้าน้อยของเฮาเนาะคือสิคุ้นเคยอยู่ดอกเนาะ โดยสำบายดี
สบายดีโอ้เนาะ
โดยเนาะเป็นได้ป้าน้อยได้ขายอยู่บ่
คือสิขายดีเนาะรอบนี้ ขายดีอยู่จ้า
โดยเนาะ
เอา
มาทุกวันจันทร์บ่
บ่ได้มาบ่ได้สู้มา
บ่ได้สู่มาเนาะ
ขายดีโพด
ไม่ได้ขายดีโพด โดย เลยเนาะโอ้เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะกันเด้อ
มาทอนเงินเลยนี่
ผู้
โอ้จะได้ทอนง่ายว่าเขาช่อง YouTube คุณอยู่นี่
ป้าเจ้า
โยเข้าก็ออกเลยเฮ้ย
<laughs>
ทอนเท่าไหร่
นี่เนาะทางพ่อลุงเฮาก็ขายเกิบเนาะ
ได้ 5,000ใช่เลย
เลย
ทอนให้เรา33ทอน7,000
ทางนี้ก็คือเครื่องย่อยเนาะแม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็มาทุกวันจันทร์ จันทร์ตลาดนัด
แม่นกูเพ่
โดยสำบายดี
บายดี
ตำยังบ้านนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เอาบดีบ่แม่
โอ้เอ้ยเฮาสิแกงหน่อไม้เนาะแม่พี่น้องกำลังเตรียมครกสิตำไว้จะนางเพิ่นว่า เอาหน่อไม้มาแกงกินอยู่ทางนี้บ่
อย่านางหาเอง อย่านางหาเอง
อย่านางหาเอง
หน่อไม้หาเองอีก
โดยเนาะ ของธรรมชาติทั้งนั้นเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นเลยจ้า
เอ้ยนี่เอ้ยเขาขายของอยู่
กินเทวดาจำศีล อะไรก็พอไม่เอาจ้าบ่
<laughs> เนี่ยเวลาจำศีล
แม่นเทวดาจำศีล
เลยแม่เนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันบ่นี่
แม่น
โดยเนาะก็มา
กำลังจะแกงหน่อไม้
โดย ทางนั้นก็คือห้านเพิ่นขาย ของสดเนาะแม่พี่น้องเนาะ
ปอดหมูใส่ปอดหมูทางนี้ปอดงัวทางนั้น เอาแยกเป็นบ่อนถ้าบ่อนมัน
โดยขนมปัง
สินหมู สินตัวนี้โล60ตัวนี้เลือกเอาสินตัวนี้โล60สิน
มักเล่นก็มีเนาะแม่พี่น้องเลยของสด
สินตัวนี้โล 70 มีสินคือกันอันนี้มีสามสั้นมีสินกระดูกมันโล45กระดูกมัน
นี่ผักบัว ผักบัวเนาะแม่พี่น้องเลย เศษหมูอาหารสดถ้าอยากได้ก็แวะมาทางนี้เพิ่นว่า
<laughs>
โดยเนาะ
ปัดโขก ปัดโขกให้ปัดโขกก็ไหลสด <laughs> มาทางนี้เด้อค่ะเด้อ
โดย แม่นละ <laughs> โดย ลูกค้าเพิ่นกำลังเข้ามาบ่ขาดสายเนาะแม่พี่น้องเลย
ไหลสดไหลสดขนมก็มีเด้อค่ะขนมแซ่บค่ะหวานหวานค่ะมาทางนี้เด้อนี่ห่านเฮานี่
โดย ขายดีอยู่บ่
ขายดีอยู่เนาะพอได้ใส่ได้จ่ายน้ำนี่แหละพอได้กำไรหากำไรสิบมาโลด
โดยเนาะ
เบิ่งลูก20,000
โลเท่าไรขายฮะ
เออจะพี่มันโล70น้ำมันลดออกมาไกล
โดยเนาะน้ำมันรถกับแพงเนาะเอ้ยเนาะ
เออ แม่น้ำมันมันแพงน้ำมันลิตรหนึ่งซาวกว่าพันเอาไทยแม่ตอนนี้
โดย
20,000
แม่นว่าแพงแต่น้ำมันเนาะเอ้ยทุกอย่างกับแพงหมดทุกอย่างเนาะ
20,000ยังมาหอดได้แม่ เจ้ามันแพงเด 20,000 ค่ะเขาเต็มจะอยู่
ของแพงหมดเลย ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อ
20,000เจ้า
พาพ่อแม่พี่น้องเขาย่างเลาะอีกก่อน สไลด์กับชิย่างกลับไปหาทางห้านสไลด์ผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางห้านสไลด์กับผู้ ทางอ้ายเขาได้ขายเครื่องยุบยุบยุบอยู่เพิ่นว่าเนาะ
งัวเท่าไหร่นาง
อะไรก็นะ
โอ้36,000กีบ
ได้จ้าว่าส่งป้าตา
ส่งแบบไรเนาะ
บ่ได้ จะได้ชงแบบใด
ได้ส่งแบบไรเนาะ
อ้าวจะได้ชงมาได้ก็หาเรื่อง แม่งบ่ได้อยู่ มันหานได้ก็บ่เห็นเอา
บ่มีตัวมักเนาะ
มันบ่มีสมัครพามันเข้าชิโนกูเด้อ
ส่งยิงบ่มี
ไปเองโลดเฮ็ดเฉียวคุณไม่ได้หา
เห็นเชียวลงเรียนนี่บ่เห็นเชียวว่าได้มีอะไร